สวัสดีครับวันนี้ช่อง Teetee นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบที่ชื่อ Car Crushers 2 นะครับนะซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP ที่3แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถกันต่อ EP ที่แล้วเราถึงคันนี้นะแล้วเราก็ได้คันใหม่ก็คือเป็นคันนี้นี่ คันนี้นี่เองผมได้เปิดเสียงเกมอ๋อไม่ได้เปิดเสียงเกมแล้วนี่เป็นคันนี้นะนี่ Crash Master อ๋อคือเหมือนเราแบบเราชนแรงแค่ไหน และนี่คือรถ3ล้ออีพิกมากชนกับคนอื่นเลยตูม โอเคเนี่ยประมาณนี้แหละรถ3ต่อไปก็รถคันนี้ เหมือนเป็นรถแบบเหมือนรถทหารอะ ประมาณนั้นมั้งผมก็ไม่รู้ แล้วเราก็เอารถลงไปเลยตูมเอือเอือ อ่ะลงไปแล้วลงไปแล้ว เอือ เอือ เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นคัน นี้ มันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ อุ้ย
Explosion imminent.
โอ้โห มีคนกดระเบิด ทางนู้นทางนู้นโอเคปะ ไปกัน โหมีคนกดระเบิดเฉย โอ้ จะทันไหมเนี่ย ต้องไกลอย่าบอกอยู่บนภูเขาโอ้โห บนภูเขาอีก โอ้โห แล้วรถเรายิ่งช้าอีกโอ้โห ตายแน่ EP ที่แล้วเรากดระเบิดเอง EP นี้ก็มีคนมากดระเบิด EP หน้าแต่ไม่เป็นไร EP นี้แหละเดี๋ยวจะกดอีกรอบนึง ขึ้นไปเลย โอ้โห อย่างช้า40วิจะทันไหมเนี่ย รถโคตรช้าเลย เราต้องรอด เราต้องรอดโอ้โหรถเราช้ามากเลยทุกคน จะทันไหมเนี่ย ดูรถคนอื่นอย่างไวอ่ะไม่น่าเอาคันนี้มาเลย โอ้โห อีก10กว่าวิ อีก10วิผมว่าไม่น่าทันอ่ะ เอ้า เอาต้องขึ้นเขาอีกโอเคไปงั้นเรามาดูระเบิดกันว่าระเบิดจะหน้าตาเป็นยังไง นี่ อ่ะเครื่องบินไปละ อ่ะ นี่คือหน้าตาถ้าเกิดว่าที่นี่ระเบิดเอือ zero ตูม โดนเผาตายมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะ เอือ โดนเผานี่คือผู้รอดชีวิตทั้งหมดโอ้รอดเยอะอยู่นะ ไม่สีฟ้าๆน่าเป็นคนตาย น้อยกว่าครึ่งเซิร์ฟใช่ผมด้วยเพราะรถมันช้า นี่คืออะไรนะโอ้ยอันนี้บั๊กเหรอ โอเค มาเดี๋ยวเรามารีวิวรถคันต่อไปกันเลยดีกว่า รถคันต่อไปก็จะเป็น เมื่อกี้เราคันนี้ โอเค เนี่ย นี่คือคันต่อไป คันนี้เร็วกว่าเยอะเลย ผมไม่น่าเอาคันนั้นไปลุยเลย คันนี้ก็จะหน้าตาประมาณนี้ เนี่ย รถ ก็ชนเข้าไปเลย ตูม ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นรถคันนี้ นี่ เป็น เอ้ย คันนี้สวยจริงๆ คันนี้สวย เนี่ย แต่หน้าตาเป็นอย่างนี้ รถ เป็นรถสีเทา แล้วก็ชนไปแบบนี้ ตูม เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นคันนี้ เนี่ย คันนี้ผมก็เพิ่งให้ดูตอนต้นคลิปนะ นี่ จึ๊บ มันก็ มันเหมือนรถเก่าอ่ะ ตีทิ้ง อันต่อไปก็จะเป็นคันนี้ นี่ มันเป็นรถกระบะ ไหนดูข้างในรถก่อน ข้างในรถก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ มีที่ใส่น้ำด้วยนะ เดี๋ยวเราลองไปขับกัน นี่ มันก็จะประมาณนี้ อุ้ย มีรถถังอยู่ข้างหน้าเขาจะยิงเราไหมน่ะ โอเค ไม่ยิง มา เดี๋ยวเราลองมาเอากับสปินเนอร์แล้วกัน ชึบ เอือ โดนบด นี่คือรถโดนที่กำลังโดนบด เอือ นี่คือรถคันต่อไปก็คือคันนี้ นี่ เอ้ย คันนี้สวย แต่ถ้าคันไหนไม่สวยมันก็บอก มันก็จะ ตีทิ้ง ตีทิ้ง ไม่มีที่ไหนให้บดขยี้ เราก็จะตีทิ้งแบบนี้เลย แบบนี้เลย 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 ต่อไปก็จะเป็นคันนี้ นี่เป็นคันสีเทาแบบนี้นะ สวยมากเลย มาลองดูกัน นี่คือหน้าตาของรถ ก็จะประมาณนี้ มาเดี๋ยวพามาทัวร์ map ข้างนอกเลยดีกว่าหลังจากที่ EP ก่อนละ เราอันนี้ เราเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าไอ เราทัวร์โล 1 2 3 อะไรหมดแล้วนะ นี่ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกหน่อย ตรงนี้จะมีรถแข่งนะ ถ้าออกมาจากโล1 แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้เหมือนเป็นสนามบินตรงนี้มั้ง ผมไม่รู้ น่าจะ หรือไม่ก็รถแข่ง ตรงนี้มีลานสเก็ต ซึ่งผมก็จะชอบเอารถของผมนี่แหละ ขับมาออกถนนแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ มันก็จะฟึบ อย่างนี้ แล้วก็ ตูมลงไปเลย แบบนี้ นี่ ซึ่งรถก็ไม่โดนอะไรมาก ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นลานสเก็ตมั้ง นะ แล้วก็ฝั่งนี้มันก็จะเป็นทะเล อันนั้นผมไม่แน่ใจมันคืออะไร อันนี้ก็คือมีบ่อน้ำ มีภูเขาอะไรพวกนี้นะ โอเค เนี่ยแหละ คือแบบทั้งหมด นะ แล้วก็มีที่แข่งตรงนี้ด้วย แล้วก็มีข้างบนตรงนั้นอีกนะ โอเคไปเดี๋ยวเรา แล้วก็จะมีให้ลอดใต้ภูเขาตรงนี้นะ นี่ แล้วก็เข้ามาเลยชึบ เข้ามาในนี้ แล้วเราก็จะมาโผล่ที่โลหนึ่งเหมือนเดิมนะ แล้วขึ้นบนนี้เลยชึบ เอือ เอือ ตูม เนี่ย เราลองแต่งเลยไหม แต่งแบบล้ออะไรพวกเนี้ย มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ขออภัยด้วย เอาคัน เอ้ย ล้อนี้ก็สวย เอาล้อนี้กัน มา นี่ โอเค แล้วเราก็ได้ล้ออันนี้มา นะ โอเค โอ้ ชน นี่ ล้อใหม่ก็จะ สวยดีนะ โอเค ป่ะ และนี่คือลานสเก็ตของเราเนี่ย มันก็จะมีหลากหลายให้เราแบบขึ้นมา อย่างเช่นตรงนี้เราอยากขึ้นมาเราก็จะมาอย่างนี้ ชึบ เอือ ขึ้นมาไม่ถึง รถเราแรงๆไม่พอ ขึ้นตรงนี้ก็แหละ ชึบ เอือ อ่ะ แรงก็ไม่ถึงเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองไปเอารถไปบดที่ไหนดี เราลองไปเอารถไปบดสักที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วกัน โอ้ มา สิ่งรถใหม่ ลองเอาโลหนึ่งเนี่ย ตรงนี้มีไอ้โบนัสสกิลครัชเชอร์อะไรนั่นแหละ โบนัสครัชเชอร์ลงไปเลย ตู้ม เอือ โอ้โห รถพังเลย นี่ โอ้ ได้ครึ่งหลอดละ มา แล้วเราก็มา ลองลงมาตรงนี้กัน เพราะตรงนี้ผมก็ชอบลง มา ลงไปเลย ชึบ อึบ ฮึบ ตู้ม เรียบร้อย เอารถไม่พัง ปกติผมลงมาทีตรงนี้ทีไรมันต้องพังทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันพัง โดยการทุบ ทุบมันทิ้ง ทุบมัน ทุบมัน ทุบมันเอง นี่ แบบนี้ ก็จะได้คันใหม่ได้อีกนิดเดียว มา เราจะลองตรง The Dead Slop อันนี้กัน ชึบ โอเค ลงไปเลย เย่ ตูม เอือ นะ นี่รถก็จะชึบ เอือ เอือ แล้วก็โดนบดขยี้ และนี่คือรถคันใหม่ เป็นรถสีเหลือง น่ารักดี นี่ สวยดี อ่ะ เราจะลองเอามาตรงสปินเนอร์อย่างเงี้ยกัน ตูม ตูม เอือ โดน โอ้ คอหักเลย และนี่คือหน้าตารถคันใหม่ มันก็จะเป็นรถแบบนี้ Forter Focal นะ นี่รายละเอียดใครดูเป็นก็ดูแล้วนะ แต่ว่าผมดูไม่เป็นนะ โอเค นะ ก็ นี่ แมปค่อนข้างใหญ่ จริงๆ เราสามารถปรับได้นะ สามารถปรับตรงเนี้ย ปกติมันจะเป็น mile per hour ก็คือแบบ มันจะหน่วยมันจะเป็น mile อะ เราสามารถปรับเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ตรงนี้ เนี่ย speed until นี้ อันนี้มันคืออะไรทำไมผมเพิ่งเห็น reset stat current multiply ทำไมผมไม่รู้เลยมันมีปุ่มนี้ มันเพิ่งมาใหม่เหรอ อาจจะใช่นะ เฮ้ย หรือว่ามันมาเฉพาะแบบเวลาแบบไอ้นี่หมดแล้ว เขาเรียกว่าไอ้โทเค็นอะไรเงี้ยครบแล้ว Destruction quality เราลองปรับเป็น low สิ มันคืออะไร ผมก็ไม่รู้ Destruction quality คืออะไร อ่ะลองปรับเป็น high เหมือนเดิม ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันคืออะไร อ่ะลองดู Vehicle passenger music less in white high hat in vehicle เนี่ย อันนี้ก็ควรปรับนะ เวลาอยู่บนรถหัวจะได้ไม่หาย Ragdoll Range อันนี้ show player title เออก็ประมาณที่สับ setting รถเราเละหมดละเสกรถใหม่ มา โอเค เราจะเข้าตรงนี้กัน The Crusher อันนี้ โอเค เราก็จะขึ้นมาตรงนี้ มา โดนบทแล้ว เออ เรียบร้อย อือหือ รถเละเลย ยังไม่ได้รถคันใหม่ เราก็ต้อง enable นี่ แล้วก็เอานี่ออก โอเค แล้วเราก็เอาเผาไปแล้ว เอือไม่ได้เงิน งั้นก็รีเซ็ตเลย รถจิ๊บ สวยดีคันนี้ เอาลองเอามาลงตรงน้ำกรดตรงนี้แล้วกันนะ นี่ เอือ แล้วเราก็รอ โอ้เดี๋ยว ระหว่างนี้เราก็ทุบรอ อุ้ยได้คันใหม่ด้วย โอเค ไม่ต้องอะไรละ สอง หนึ่ง ชึบ นี่ เป็นรถกระบะ สวยดีคันนี้ เราลองมาตรงเลเซอร์แล้วกัน นี่ เลเซอร์ โอ้โห โดนบทแล้วจ้า อุ้ยได้คันใหม่ด้วย นี่ และนี่คือหน้าตาของรถคันใหม่ นี่ ชึบเสกเลย โบนัสครัชเชอร์ โอเค มา เหมือนจะมีการแข่งขันตรงนี้ เราต้องเล่นตรงโบนัสครัชเชอร์เนี่ย ถ้าได้เยอะก็ได้เยอะ นะ โอเค มา ชึบ ชึบ เอารถติด เอือ เอือ ลงไปแล้ว ลองตรงรู2แล้วกันตรงน้ำกรด โอ้ตอนนี้เราตกอันดับไปแล้ว ตอนแรกเราอยู่อันดับ2มา เราจะมาตรงนี้ แล้วมาดูกันซิว่าเราจะได้ part เยอะแค่ไหน ขึ้นมา โอเค โดนปิดแล้ว โดนแล้วจ้า ไหนดูซิเราจะได้ part เยอะแค่ไหน ขึ้นมาละ 52 ละ 53 58 59 60โอ้ขึ้นมาไวมากเลยพอเข้าวันนะ นี่ไง นี่ไง รัวๆเลยเห็นไหม ติด top อันดับเลยแป๊บเดียวเอง นี่ จะแซงอันดับ2ใกล้แล้วอีกนิดเดียว ไม่นิดแล้วล่ะ โอ้โห อันนี้300กว่า part ไปเล่นอะไรมาทำไม part เยอะ มา นี่คือรถคันใหม่ ซึ่งคันนี้ค่อนข้างสวยเลย900,000อุ้ยทำไมแถวนี้มันเขียวๆว่าหรือมันคิดเอง ไม่แต่มันดูมืดๆแปลกๆ อ่ะ ไหนลองดูอันนี้สิ มาตรงนี้ แล้วเราก็กด activate crusher ตูม ตูม เอือ เอือ อ่ะ ไม่โดน โอเค เอาใหม่ โอ้โห ไหนลองดูตรงนี้สิ bonus crusher ชึบ ลงไป ลงไปเลย เอือ ไปแล้วจ้า ฟึบ โอ้โห กำลังโดนเผารัวๆ เผารัวๆ เผารัวๆ จะแซงทูเบอร์ 93 แล้ว โอเคอุ้ยขึ้นอันดับหนึ่งแล้ว ขึ้นอันดับหนึ่งเลย แล้วเราก็ได้รถราคา1,200,000ซึ่งเป็นรถตำรวจ นี่วีวอได้เลย วีวอวีวอชิบโอเค ตอนนี้เซเดนแซงแล้ว แซงเราแล้ว แซงเราได้ไง ตู้มา ขึ้นมาอันดับหนึ่งเหมือนเดิม เป็นไง นี่ เราก็ขึ้นมาอันดับหนึ่งเหมือนเดิม โอเค ไหน skill crusher ตรงไหนอีก เราต้องชนะการแข่งขันครั้งนี้ให้ได้ ชึบ เออเออเออโอเคโอเคโอเค ไปแล้ว เราต้องแซง อยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิม เราต้องอยู่ที่หนึ่ง อ้าวอ้าวอ้าวโอเค ไหนดูสิ มีอะไรอีก ตรงนี้เป็นรถไฟ ผมเล่นบ่อยจำได้จริงด้วย ลงไปเลย เอือโอเค เราใกล้จะชนะแล้วครับ ไป มาแล้วจ้ารถไฟ ตู้อุ้ยได้คันใหม่เลย สองครั้งรวด อ่ะลองรีวิวคันนี้ดูก่อน คันนี้ก็จะเป็น ก็คันนี้แหละ มา อุ้ยอันนี้อาจจะได้เยอะ มา ไปแล้วจ้า เอือ เอือ ตู้ม ได้คันใหม่ด้วยอุ้ย ผมได้100เครดิต อู้ ได้ที่หนึ่งเลย นึกว่าจะได้ที่โหลละ มารีวิวรถคันนี้ เป็นรถคันสีเหลือง The Wall Crusher มา เราจะเข้ามาในนี้ ขอตีสักรอบหนึ่งมันน่าฮะหมันไส้ ซื้อมาแล้วต้องใช้ให้คุ้ม ชึบ ขึ้นมาบนนี้ แล้วเราก็ปึ๊บ มาดูกัน โดนบทขยี้ นั่งอยู่ในนี้สมมติ เอือ เอือ เรียบร้อย และนี่คือหน้าตาคันต่อไปคือคันนี้ นี่ อู้คันนี้สวย เราลองลงมาตรงนี้แล้วกัน ชึบ ไปแล้วจ้า ลงไปแล้ว ฟึบ เอือ แล้วก็ฟึบ โดน เอือ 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 โอ้โห โดนบทตาย ตายเลย ไหนดูซิรถคันใหม่เราจะได้เป็นคันนี้ โอ้ BMW จริง เอ้ย ไม่ใช่ BWN มันต้องหลบลิขสิทธิ์ ไง โอเค โอ้ ไหนดูซิว่าหลังจากที่การกดระเบิดตอนนั้น ตอนนี้มัน อันนี้ยัง คูลดาวอีกเท่าไหร่ ขอดูหน่อย รอบนั้นที่กดเป็นทูเบอร์ 93 กดนะ อุ้ย ริกโร อ๋อ คนนี้คือริกโร ไหนดูซิ ตอนนี้อีกกี่นาที อ้าว ไม่ได้เติม โอ้ ลืมดู อ้าว โอเค 20 นาที เรามาทำให้รถมันถึง2ล้าน เอ้ย สัก3ล้านเลยดีกว่า แล้วจะกดระเบิด นะ 1 นาที เออ ไม่ใช่ อันนี้ลง1พูดผิด ชึบ นี่ ลงไปเลย ลงมาตรงนี้แหละ ทดสอบว่ารถเรามันเร็วแค่ไหน อุ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ขวาหน่อย โอเค นี่คือรถของเรา และนี่คือผม แล้วก็เอือ เอือ ชนละ และนี่คือรถคันใหม่ของเรา อุ้ย คันนี้สวย มีแซดตรงนี้ด้วย คันนี้ค่อนข้างสวยเลย และสามารถเอาโคบาตีได้ แต่ผมไม่ได้ว่านะว่ามันไม่สวย นี่ โอ้ สวยมาก นี่ สวยจนต้องตีอ่ะ แบบ ไม่หรอก มันน่าตีทำไม โอ้โห รถ2ล้อ โอ้โห รถ2ล้อ เลี้ยว ชนคนอื่นเลย ชนคันนี้ด้วย เอาไอ้นี่ติ น่าตี แต่ทำไมตีไม่โดน นั่งไง ออกมาละ เออ นั่งไง ไหน อันต่อไป โอ้ คันนี้ วิ คันนี้เป็นคันใหม่ด้วย เห็นมันบอกนิวอะ เอาลงมาข้างล่างนี้เลย เอือ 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 โดนเผา เรียบร้อย ได้คันใหม่แล้ว เป็นรถคันนี้ อุ้ย คันนี้สวย อันนี้เป็น BWN จริงด้วยผมว่าละ มันคล้ายๆรถ BWN แล้วมันก็ใช่จริงด้วย เฮ้ย มาเผาตรงนี้เหรอ โอเค เราเอาเข้าไปในนั้น โดนปิด คนนี้เข้าไม่ทัน ไหนดูมองรถเราสิ เอื้อ โดนบด เอ้ย ไม่ใช่โดนบด โดนเผา เอ้ย มันไม่เรียกโดนเผา มันเรียกว่าอะไรอะ โดนเข้าไปในน้ำกรดแล้วก็ละลาย แล้วก็ได้รถคันใหม่ แล้ว นี่ไงคันนี้ มา เราลองมาดูกันว่าคันนี้จะสวยแค่ไหน ลงไปเลย เอ้ย คันนี้ก็สวย ไป เอือ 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 เอาไม่พัง ไม่พังก็ตีให้มันพังต่อ ตีให้มันพังเลย ตีให้มันพัง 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 นี่ นะ ตอนนี้ โอเค คันต่อไปเป็นคันนี้ นะ ไป เราไปกันต่อตรงนี้มีโบนัส crusher ลงไปเลย เอื้อ ป้ายปิบ อ่ะฟิบ เอื้อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอื้อ โดนใบพัดพัด นี่ โอ้โห โอ้โห <laughs> ศพ และนี่ก็คืออัปเดตใหม่ที่กำลังจะมาเร็วนี้ ลืมให้ท่านผู้ชมดูเลย Current Booster Current Booster มี quest ด้วย มีแบบ boost อะไรพวกเนี้ย สามารถซื้อแบบ boost อะไรพวกนี้ก็ได้นะ อัปเดตใหม่ นี่ คูณ2 scrap คูณ2 money อะไรเงี้ย บอกเลยมันดีมากเลยนะ แล้วก็มีรถคันใหม่ แล้วก็เหมือนจะมียศใหม่ด้วย มันเป็นยศอะไรอะ Five new title Obed in code 2 อ๋อผมก็มันเนี่ยอัปเดตใหม่ แล้วก็มีรถตุ๊กตุ๊กด้วยเห็นไหม นี่ รถตุ๊กตุ๊ก โอ้โห รถคนไทยด้วย เราสามารถมาคุยกับคนนี้ได้ ถ้าอยากรู้อะไรก็มาคุยเลย ไหนไปดูซิ ว่าตอนนี้กี่นาที อุ๊ยไอ้นี่มันคืออะไร สงสัยมานานแล้วว่าไอ้นี่มันคืออะไร ลองเปิด shift lock แล้วก็ปุ๊บ มันคืออะไรกันแน่ ยังไม่เข้าใจเลย ช่างเถอะ ไหนลองดูซิว่าตอนนี้มันกี่นาทีแล้ว ตอนนี้เหลืออีก 16 นาที โอเค 16 นาที งั้นระหว่างนี้เราก็จะรีวิวรถนะ เอาลงไปตรงนี้แล้วกัน เอือ เอือ โอ้โห เอือ เอือ แอะ รถพัง นี่คือรถคันไม่ใหม่ พอรถคันใหม่คือคันนี้ต่างหาก สปอน แล้วเราก็ชึบ โอเค เราจะเอาตรงนี้แล้วกัน กดชึบเหมือนเดิม แล้วเราก็ลงไปเลย เย่ เอือ โอ้โห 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 ลงไปแล้ว เอือ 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 โดนใบพัด และนี่คือคันต่อไปของเรา มา เอาลงมาตรง pillar floor แล้วกัน ชึบ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ เอือ มา อีก โอ้โห ซับรอลิ นี่ ระหว่างนี้เรามาดูรถคันใหม่ อุ้ย คันนี้ผมชอบอ่ะ อันนี้มันสวยจัง เราสามารถขับได้ อ๋อ นี่คือเราสามารถขับก่อน แต่คือมันจะชนเราไม่ได้เงินอ่ะ เนี่ย ชนเราไม่ได้เงิน เพราะว่าเราขับเฉยๆ ฉะนั้นเราต้องรอให้เงินถึงก่อน ชึบ รอครับ 3 2 ยึบ โอเค มา นี่ คันนี้สวยดี เราลองเอาลงมาตรงนี้แล้วกัน ไปแล้วจ้า เอือ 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 โอเค แล้วก็ชน ตูม ได้คันใหม่แล้ว นี่คันนี้ นี่ ผมอยากรู้ถ้าเกิดเราเอา crowbar ตีน่ะ เราจะได้เงิน เราจะได้คันใหม่เลยไหมอ่ะ ตีทั้งคัน แล้วมันจะได้คันใหม่เลยไหม มา มา ตึบ อุ้ยได้คันใหม่เลย มา คันนี้มันก็จะเหมือนรถเก่าๆอ่ะ เหมือนรถเก่านิดหน่อย ไม่รู้อ่ะ โอเค เสกมา แล้วก็ลองตีดู ยิงแล้วครับ ยิงแล้วครับ ไม่ว่า ยิงแล้วครับ ได้คันใหม่เลยไหม เอืออ่ะ มีคนยิงให้อีก ไหนดูซิจะได้คันใหม่เลยไหม หรือไม่ โอ้ ชนแถมให้เลย โอเค เกือบจะได้คันใหม่แล้วอะอีกนิดเดียว โอเค เสกมา แล้วก็ตีอีกรอบนึง ขับไปสักนิดนึง อ่ะ เราเอามาแช่แข็งดู เอามาแช่แข็งดูซิว่า โอเค โอ้โห รถเราจะโดนแช่แข็งในอุณหภูมิ 200 องศา นี่ รถ 200 องศาจะเป็นไงมาดูกัน โอ้โห แข็งหมดแล้วฟ้าหมดแล้วครับ ตอนนี้ เอือ โอ้โห ล้อ slow life slow motion โอเค เราลองกด disable แล้วเราก็ลองเอา crowbar ตีที่มันจะตีได้ไหม วิตีได้อยู่ด้วย โอเค ให้มันได้รถคันใหม่ เอือ เอา ฮะ อุณหภูมิยังไม่ถึงมั้ง นี่คือรถคันใหม่ มาเสก โอเค เอาลงมาตรงนี้ โบนัสครัชเชอร์ด้วย มา อ่ะ แล้วเราก็ลองเอาให้มันไปทางซ้ายขวา ซ้ายขวา อะไรเงี้ย ซ้าย ขวา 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 ซ้าย นี่ ก็เราจะลอง นี่เอา อันนี้ที่เดิมเลยใช่ไหม น่าจะที่เดิมเลย เออ ไม่ใช่ที่ใหม่ช่าง แล้วลองลงมาตรงนี้ ชึบ อุ๊บ เฮ้ ตูม เอื้อ โดนเผาแล้ว โอ้โห ได้คันใหม่มาดูกัน อุ๊ย ไม่ได้อะ โอเค อยากกดระเบิดมากเลย ไหนดูสิ ทุกๆ EP เราต้องกดระเบิด และจะต้องมีคนกดระเบิดเหมือนกัน อีกกี่นาทีไหนดูสิ โอเค งั้นเราตัดไปตอนที่เราสามารถกดระเบิดได้เลยดีกว่า เพราะว่าผมอยากกดระเบิดมาก แล้วดูเวลาสิ ผมเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่แล้วมัน โอ้ ไม่ใช่เปลี่ยนเซิร์ฟใหม่อะผม เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า หลุด มันเลยเริ่มใหม่ มันคือเซิร์ฟใหม่ด้วย งั้นเราจะรอให้เวลานี้หมดแล้วเราก็จะกดระเบิดกัน ทุกคนตอนนี้มันก็เต็มเรียบร้อย เอือแล้วเราก็ กด รอกดเลย เฮ้ย คนนี้จะกด ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้อง กด มา มา เราจะต้องเป็นคนกดให้ได้ ไอคนนี้ห้ามกด มา ตูม มาดูกัน
Imminent. Evacuate the facility.
ใครเป็นคนกด Teetee ผมเป็นคนกด yes โอเค โลหนึ่ง มา ไอ้นั่นไม่ได้กด <laughs> ไป โลหนึ่งครับ อูคันนี้เร็วไหมเนี่ย เออ เร็วอยู่มั้ง เร็วอยู่แหละ เร็วอยู่ เร็วอยู่ ไปจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า ระเบิดแล้ว ระเบิดอีกรอบหนึ่ง ผมบอกแล้วกดเองต้องรอดเอง ถ้าไม่รอดก็คือ bird come see well อ่ะขึ้นมาตรงนี้แล้วกัน เวลาก็ให้มันน้อยจัง โห มีแต่รถ มีแต่รถล้ม โอ้โห กดเองต้องรอดเอง กดเองต้องรอดเอง ไป ไปแล้วจ้า โอ้โห ระเบิดกัน ตูม โอเค เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เอา โอเค มา นั่งนี้ ชึบ โอเค โอ้ วุ่นวายกันมากเลยตอนนี้ อีก10 กว่าวิ ไหนดูซิว่ามีคันไหนที่ยังไม่รอด ไปแล้วจ้า ระเบิดแล้วจ้า จะระเบิดแล้ว เรือมันอยู่ตรงไหน อยากนั่งเรือ ไม่ได้นั่งสักที 2 1 ไป เรามาดูกันว่าระเบิด เออ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ้ที่ขับใต้น่ะ เออ เรือมันอยู่ไหน เรือ เรืออาจจะอยู่ฝั่ง โอ้นั่นไงนั่นไง ตรงนู้นแสดงว่าอยู่แถวๆนี้ ไปเลยจ้า ตู้ม และการระเบิดครั้งนี้เราก็ได้คันใหม่มาเลย2คัน อุ้ยมีการยิงกันด้วย เอาโคบาไล่ตี แบบนี้โคบาคู่ใจ โอเค มากกว่าครึ่งเซิร์ฟ เอาชีวิตรอดในการระเบิดครั้งนี้ โอเค ไหนดูซิ รถคันใหม่ นี่คือรถคันใหม่ ก็คือสองคันนี้ ใช่ไหม คันนี้กับคันนี้ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ คันใหม่ที่เราได้ เรือ นี่คือคันใหม่ที่เราเพิ่งได้มาจากการระเบิดคันที่1 ลองมาลงตรงนี้ ชึบ เอือ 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 แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นคันนี้ นี่ คันนี้ก็สวย มา แล้วก็ไปลงโลหนึ่งเหมือนกัน เอามา เบิด ทิ้งตรงนี้ เอือตูมตูมเอือโอ้โห เรียบร้อยระเบิดตูมเลย นี่ เนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้ขั้นต่อไป เดี๋ยว EP หน้าเราก็จะมาเล่นต่อรถพวกนี้นะ ก็เอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายไปแล้วเอือ เอือ ไปแล้วเอือตายเอือโหเออโหคอหักอีกแล้ว